สวัสดีค่ะ แม่ติ๋วมาอ่างหอมจ้า จาก FC พลพิสัยนะคะ มาเยี่ยมแม่ติ๋วเนาะมาเล่นกับแม่ติ๋วจ้า เออคือน้องคำนางนะคะ เออ หอมปลูกกับมือน้องคำนางนะคะ เออขอบคุณมากจ้า น้องคำนางขอให้ปังๆนะคะ หอมหัวงามมากเลยค่ะ เออน้องคำนางมาเล่นด้วยเนาะ จ้าขอบคุณค่ะ อืม ขอบคุณมากๆให้น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง วันวาเลนไทน์เนาะมี FC มาเยี่ยมสองคนเลยค่ะ ของฝากไม่ต้องไม่ต้องเลอค่าไม่ต้องอะไรนะคะ ก็แค่ แค่นี้ก็ชื่นใจค่ะ โอ้ยแม่ติ๋วดีใจหลายๆเด้อพี่น้องเอ๋ย FC มาหาจ้าอืมมาพูดมาคุยกันเนาะค่ะเนาะเออรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องพี่น้องทาง โซเชียลใช่ไหมแม่ติ๋วพูดถูกไหมคะ นี่แม่ติ๋วมาอ้างบ่มันอ้างอย่างเดียวดิค่ะ ยังจะมีอ้างอีกอย่างหนึ่งค่ะเออนะคะ นี่ อันนี้ก็คือของน้องคำนางนะคะจ้ะ เดี๋ยวแม่ติ๋วจะต่อต่อด้วยกันเลย จ้ะนี่ก็ FC อีกคนหนึ่งนะคะ เอากุนเชียงมาฝากค่ะ มาถ่ายรูปพร้อมกันกับน้องคำนางไปดูในโพสต์ได้นะคะ ก็เอามะม่วง ที่แรกว่าจะเอามาเป็นถุงใหญ่ๆเด้อแม่ติ๋วบอกเอามาแค่พอกิน เพราะว่าน้องมาหาแม่ติ๋วบ่อยเนาะบ้านอยู่ใกล้กันจ้ะเออก็ห่างกันก็ประมาณ เจ็ดแปดโลนี่แหละค่ะ แต่น้องก็มาบ่อยๆเนาะค่ะเนาะจ้ะก็ได้มะม่วงน้ำดอกไม้สองลูกแม่ติ๋วสั่งนะ เน้นเอาเลยจะเอามาเยอะก็ไม่เอาค่ะ แล้วก็เขียวเสวยสองลูกค่ะ เอามาให้น้องอู้จ้ะนี่นะคะจ้ะเอามาอ้างพี่อ้างน้องเด้อค่ะเด้อวันนี้วันวาเลนไทน์เนาะแม่ติ๋วก็ได้ ของขวัญจาก FC มีหอมจ้ะหอมจากน้องคำนางนะคะจ้ะแต่ว่ามะม่วงกับกุนเชียงนี้ก็ รอดูทายกันเอาดูรูปแม่ติ๋วในโพสต์นะคะ ว่ามีใครมั่งก็เป็นของน้องคนนั้นนะคะ น้องบอกไม่ต้องเอ่ยชื่อนะแม่ติ๋วแม่ติ๋วก็ไม่เอ่ยชื่อจ้า ก็ขอบคุณขอให้เจริญเจริญทุกคนนะคะ ที่มารักมาเอ็นดูแม่ติ๋วเนาะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก love ทุกรักนะคะจ้าพี่น้องจ๋าแม่ติ๋วขอสามนาทีนะคะ ลงสองบ้านค่ะ นี่หอมปลูกจากมือน้องคำนางเลยนะคะแม่ติ๋วได้ไปดูคลิปน้องคำนางอยู่เนาะทำสวนผักสวนอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ติ๋วก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าบ๊ายบายจ้า ขอให้เจริญเจริญทุกคนทั้งคนชมและคนเอาของมาฝากค่ะ